พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ทั้งหมดแถว อ่ะเดี๋ยวคุณเนี่ยจะหาเด็กที่ยืนเรียบร้อยที่สุดมาหนึ่งคนมาเป็นผู้นำตรงนี้อ่ะอย่าวิ่งมา อย่าวิ่งก่อนอย่าวิ่งก่อน อ่ะ วันนี้ยามิ่งจะให้เพื่อนออกกำลังกายท่าไหน อ่ะ คุณเรา อ่ะต่อยมวยสิบครั้งหนึ่งสองนับด้วยสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะโอเคไป อ่ะยืนแถวตรง อ่ะฮาดิสมาฮาดิสเร็ววันกิจ อ่ะวันนี้ฮาดิสจะให้เพื่อนออกกำลังกายท่าไหน ท่าไหน ให้เขาคิดเองท่าไหน อ่ะคุณแนนช่วยคิดไหม อ่ะจับเอวอ่ะย่อเข่าลงสิบครั้งนับดังๆหนึ่ง สองสามช่วยคุณแนนนับด้วยสี่ดังๆห้า
หกเจ็ดแปดเก้า สิบ
อ่ะไป อ่ะเดี๋ยวหาเด็กที่เป็นผู้นำอีก อ่ะ อันดาลิฟเขายืนเหยียบเส้นเห็นไหมอันดาลิฟมาเลยคุณแล้วยืนถอยหลังอ่ะ อ่ะลิฟจะให้เพื่อนออกกำลังกายท่าไหน ท่าไหน ท่าไหนท่าไหน อ่ะท่าแบบตบมือแบบนี้ใช่ไหมอ่ะหนึ่งสองสามข้างนู้นด้วยลิฟ ข้างนู้นด้วยเออ มีมีติดชนใช่ไหมอ่า อ่าโอเคไป อ่ะรถนี่มาตรงนี้เลย อ่ะใครใครอยากจะเป็นผู้นำ อ่ะพัฒนาก่อนพัฒนาเขายืนเรียบร้อยมาเร็ว อ่ะพัฒนาจะให้เพื่อนออกกำลังกายท่าไหนอ่ะสะบัดมือหนึ่งสองนับด้วย อ่ะทีนี้ อ่ะ ภูผามาภูผามา อ่ะภูผาจะให้เพื่อนออกกำลังกายท่าไหน ภูผาจะให้เพื่อนออกกำลังกายท่าไหน อ่ะคุณแนนช่วยคิดวิ่งอยู่กับที่สิบครั้ง หนึ่งสองสาม ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะโอเคไป ทั้งหมดแล้ว อ่ะ ทีนี้พร้อมที่จะวิ่งซิกแซกหรือยัง พร้อมที่จะวิ่งซิกแซกหรือยังคะ อ่ะพร้อมแล้ว sit down อ่ะโอเคพรุ่งนี้นั่งลง อ่ะพัฒนาลุกขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะกระโดดแล้วก็วิ่งซิกแซก นั่งลง เดี๋ยวคุณแอนจะให้พัฒนาทำให้ดูก่อนนะคะ
กระโดดกระโดดแล้วก็วิ่ง
อ่ะไป อ่ะไป อ่าอ่า อ่า แล้วก็กลับมานั่งที่เดิมแบบนี้เด็กๆทำได้ไหมคะ
ทำได้
เดี๋ยวคุณแอนจะให้ยาบินทำให้ดูเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งคน ไป อ่ะดูดูอ่ะดูยาบินเออ ยาบินมาทางนี้เลยลูก อ่ะแบบยาบินเด็กๆทำได้ไหม อ่ะถ้าทำได้ใครที่นั่งเรียบร้อยที่สุดเดี๋ยวคุณแอนจะให้ออกมาก่อน
น้อง
คุณแอนจะดูเองคุณแอนจะดูเองว่าใครนั่งเรียบร้อยบ้าง อ่ะฟาเดียวก่อนมาฟาเดียว ฟาเดียวก่อน ฟาเดียวก่อน อ่า
พอได้เสร็จแล้วหนูขอนะ
หนูต้องนั่งให้เรียบร้อยใครนั่งเรียบร้อยจะได้ออกมาก่อน
หนูบ้างจ้ะ
อ่าเก่งมากต่อไป
หนูหนู
อ่าฟาคิดอดเพราะว่าฟาคิดพูดฟาคิดอด ต่อไป ไฮมี่มาไฮมี่ รอก่อนนะคะ อ่า
พ่อหนูยังไม่ได้เลยอ่ะ
รอก่อนครับ โอเค เก่งมาก ต่อไป
หนู
ต่อไปใครดีนะ ที่นั่งเรียบร้อย
หนู พ่อ
อ่ะลิฟินลิฟินมา
ว่าจำจำได้ ทำไมชอบพูดพ่อหนู พ่อหนู
เออเออเออ อ่ะรถมี่มารถมี่ เก่งมากลิฟิน
ยกเต็มเลย
อ่ะมี่เร็วๆครับ ไปกระโดดก่อนนะ เดี๋ยวดูซิหลังรถมี่เสร็จใครดีเออสูงสูงเออชิดชิด เออเป็นแซก เก่งมากแบบนี้ปิดเทอมได้อ่ะต่อไป
หนู
พัฒนาไปยัง ออกพัฒนาไปเป็นตัวอย่างใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะรอบนี้เอาจริงไปเร็วพัฒนาค่ะรอบนี้เอาจริง
ยังไม่ได้ทีอ่ะ
รอก่อนนะคะเออเออ เออ เก่งมาก
หนูหนูนะ
พอ ต่อไป สาธิต หนูต้องนั่งให้เรียบร้อยนานๆเดี๋ยวคุณยายจะให้ลุกขึ้นมา สูงสูงเออ
ไม่ว่า
แดเนียล ต่อไป น้องนาค่ะน้องนา สูงสูงลูกค่ะ ปาทิต ต่อไปยาฮาโรลูก เก่งมาก ตั้งลง เออสูงสูงนะ ค่ะเก่งมากแล้ววิ่งซิกแซกเลย อ่ะพันย่าไปลูกไป เก่งมากค่ะ กระโดดสูงสูงนะ เก่งมากกระโดดกระโดดน้องกระโดดธัญญากระโดดลูกกระโดดเหมือนเมื่อกี้อ่ะ ธัญญานี่นี่นี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนค่ะ เออเออมาเข้าไป ใครปวดไปคนเดียวใครปวด อ่ะหนูไปคนเดียวอ่ะอ่ะ ทำแบบคุณเนนะทำแบบคุณเนอ่ะกระโดด สองขาพร้อมกันอ่ะกระโดดสองขาพร้อมกันเออสองขา สองขาเก่งมากอ่ะสองขาเออเอาไปสองขา เอาวิ่งซิแซก วิ่งวิ่งวิ่งหนูต้องวิ่งหนูต้องวิ่ง เออเอาไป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  ไป ไม่ไม่ว่าเพื่อนไม่ว่าเพื่อนไม่เป็นไรค่ะอ่ะต่อไปใครอีก ดาเนียลมายัง อ่ะดาเนียลไปดาเนียล เออรอก่อนรอก่อน ดาเนียล เร็วๆครับ
นี่นี่ถ่ายรูปให้ต้าเห็นนะ
เออเอาให้โต๊ะดูด้วย เอาต้องทำให้เก่งๆนะทำให้ได้เออ เออ อ่ะดาริสเก่งมากดาริสมาครับ มายัง อ่ะนั่งลงให้เรียบร้อยด้วย นั่งลงให้เรียบร้อยด้วย นี่ไม่งั้น ไม่งั้นพี่จะไม่ได้กี่เทอมนะมันจะบอกไว้ก่อน อ่าไป อ่าต่อไปสุรทิน รอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะรออีกแป๊บหนึ่งไซร่าไปนั่งทับเส้นเลย เออสูงสูงเออ ต่อไปไปเดียวไปยัง ไว้ไปยัง อันไว้ไป เก่งมาก เออสูงสูงเออยกยกยกกระโปรงขึ้นสิเออเออ กินไปแล้วใช่ไหม นี่คนนี้ไปไหม อ่ะไปข้าไปยังไปข้า เก่งมากวิ่งวิ่งวิ่งลูก วิ่งวิ่ง ดูละทีดูละทีจะไม่ให้เธอนะ ฮาดิสไปยังฮาดิส เออยกกระโปรงขึ้นด้วยลูกยกกระโปรงขึ้น หนูไอหาที่นั่งเลย อ่ะอ่ะ ไปลูกไปคนเดียวนะ อ่ะหนูไอนั่งลง เออเออ อ่ะลิไปลิไป อ่ะนั่ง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  เออสูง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  เก่งมากต่อไปสิงหา บินเต้ สูงสูงเออเออเออ ต่อไปน้องเนียไปลูกไปน้องเนีย ไซล่าไปยังไปยังคะ สูงสูงเอออ่ะไซล่าตามไปเลยลูกไป ไซล่าไซล่าตามไปเลย รอก่อนแป๊บนึง เก่งมากน้องเนีย
ใครจะเลือกอันไหน อันนี้
อ่ะไม่ไม่ไม่อ่ะใครใครยังไม่ได้ ใคร ใครยังใครยังใครยังใครไม่เที่ยวก่อนใครยังไม่ได้คะใครยังไม่ได้ไป อ่ะยกมือเร็วใครยังไม่ได้ อ่ะยกให้รอไปคนสุดท้ายดูไหมนั่งลง อ่ะหนูไอซ์ไปลูกอ่ะอ่ะยกฮาโลไปตรงนู้นลูกยกฮาโลไปตรงนู้นลูก จะไม่ให้แกปีนเลยนั่ง อ่ะกระโดดเลยลูก ไปทิศนั่งลง
ใครจะเลือกอันไหน ระหว่างอันเล็ก
นี่มาหาคุณแม่ อ่ะเก่งมาก อ่ะเมื่อกี้มีคนที่ยังไม่ได้หนึ่งคนเด็กๆจำได้ไหม
จำได้
คือใคร คือใคร จำได้ไหม ใครคือฮันย่าไหม อ่ะฮันย่าลองอีกรอบหนึ่งไปลูกไป ไม่ลูกผาเขาได้หนึ่งคุณแอนจำได้อ่ะฮันย่าลองอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะ
ฉันมีตังค์เยอะ
อ่ะกระโดดเพาะเหมือนไม่ให้เหมือนครูแนนนะ หนึ่งเอาสองเออเก่งมากเอาสามเออเอาสี่เออเอา ห้า เอาไปวิ่งแป๊บ วิ่งวิ่งวิ่งเออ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  อ่าโอเคได้แล้วกลับมา ไม่ได้ไม่ได้ อ่าทั้งหมดแถว สนุกไหมคะ วันหลังเล่นอีกไหมคะ ทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถว อ่าโอเค อ่าทีนี้ทำตามคุณแนนทำตามคุณแนน อ่าสิบครั้งตีกลองสิบครั้งหนึ่งสองสามนับด้วยสี่ อ่าแล้วสะบัดขาหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าเวียงมือแบบนี้ว่ายน้ำว่ายน้ำหนึ่งนับด้วยใครมีถอยหลัง ใครมีถอยหลังอีก แดเนียล อ่าทั้งหมดแถว ทั้งหมดแถว อ่า sit down นั่งลง